วัสดีวัสดีวัสดีมนุษย์ชาวโลกทุกคน วันนี้เรดคาก็จะพาทุกคนไปเที่ยว สถานที่เที่ยวลับๆ4แห่งกับ4สาวสวยสุดน่ารัก โดยคนแรกก็คือ
ตัวเล็กค่ะ นิสัยพูดเพราะยิ้มเก่งใจดีค่ะ
ผมว่าผ่านเข้าไปก่อนดีกว่านะครับ โอเค ไปดูที่แรกที่เราจะไปกันดีกว่า นั่นก็คือ วัดวิรโชติธรรมาราม
และแล้วพวกเราก็มาถึงแล้วค่ะ
อ่ะ มาแนะนำตัวกันต่อ คนซ้ายสุดเลยก็คือ
ของขวัญค่ะ ออดอ้อนเสียงหวานรักงานบริการค่ะ
งุ้ย หวานเชียว แต่ตัวจริงโหดมากเลย ส่วนคนนี้น้องเล็กสุดของเราก็คือ
ค่ะ ชื่อวินนี่นะคะ เรียบร้อย พูดน้อยน่ารัก อย่างนี้ไหม หรือว่าเอายังไงคะ
ต่อมาก็คนนี้
สวัสดีค่ะ ตั้งโอค่ะ เป็นคนอารมณ์ดี
<laughs> อารมณ์ดีเกิน
ตอนนี้เราก็มาอยู่บนสะพานที่จะเชื่อมไปยังโบสถ์สีขาวนะคะ โบสถ์แก้วกลางน้ำถ่ายรูปสวยนะพี่ ใช่ไหม
ใช่บรรยากาศดี
แล้วก็วัดวีระโชติธรรมารามแห่งนี้ตั้งอยู่ท่า อันหนึ่งหนึ่งสองสามทุกคนวัดวีระโชติแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาอันเขียวขจี ทำให้ที่นี่มีอากาศที่ดีมาก จุดเด่นของวัดนี้คือ องค์หลวงพ่อโสธรขนาดใหญ่ และอุโบสถแก้วกลางน้ำโดยอุโบสถมีสีขาวสะอาดตา ซึ่งภายในประดับด้วยกระจกเงา ลวดลายทรงไทย อักขระยันต์ด้านบนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระเกศาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มีสมเด็จองค์พระปฐมพระประธาน
ค่ะทุกคนคะและตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในอุโบสถเนาะตัวเล็ก
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่ามันสวยมากๆ ข้างหลังของเรานะคะ จะเป็น
จะเป็นพระประธานองค์ใหญ่นะคะ
พระประธาน
สวยมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ทุกคนสังเกตที่ด้านหลังจะมีแบบว่าเป็นรูปอักขระยันต์
ลงยันต์ ใช่ค่ะ ตัวนั้นก็ประดับด้วยกระจกสีแดงนะคะ
เนาะ
หรือจะเรียกเป็นสีทับทิมก็ได้เนาะ
แล้วเดี๋ยวเราจะแอบไปเจิมกันนิดนึง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป
ไหนๆก็มาแล้วนะคะ เสริมดวงให้ความเป็นสิริมงคลกับชีวิตหน่อย
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็มาซื้อ
น้องอาหารช้าง
ผลไม้เป็นผลไม้มีอ้อยมีสับปะรด ทุกคนที่วัดนี้มีช้างด้วยแหละ มีตั้ง3เชือกแน่เชือกแรก ชื่อพังกำไล ส่วนเชือกที่2ชื่อพังบัวขาว น้องตัวนี้ตัวเล็กสุดชื่ออะไรไม่รู้ แต่น่ารัก แถมเรายังสามารถให้อาหารน้องๆได้อีกด้วย แต่บอกไว้ก่อนนะ น้องกินเก่งมาก ใครที่อยากใกล้ชิดกับน้องๆ ก็ลองมาให้อาหารน้องๆดูนะ อ๋อ ทุกคนคะ อย่าลืมเข้าไปขอพรจากเทพเจ้าเฮ่งเจีย ซึ่งจะอยู่ภายในโรงเจประชานุกูลกันด้วยนะคะ โรงเจนี้กำลังสร้างใหม่ บอกได้เลยว่าเป็นโรงเจที่มีความสวยงามแปลกตา โดยภายนอกมีสีขาว และภายในมีเทพเจ้าต่างๆ ให้กราบไหว้บูชา
ที่อยู่ด้านหลังของตัวเล็กนะคะ ก็คืออากงเฮ่งเจียของเรานะคะ ปีนี้เป็นปีของอากงเฮ่งเจียนะคะ ใครนะคะที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินนะคะ หรืออยากขอโชคขอลาภการงานนะคะ แนะนำเลยค่ะ
ทุกคนคะและตอนนี้นะคะของขวัญก็มาอยู่หน้าองค์พระอริยศรีเมตไตรนะคะ องค์นี้นะคะ ขอเรื่องความอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิตเรานะคะ ถ้าใครนะคะในชีวิตขาดความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมาเลยค่ะ องค์นี้
และตอนนี้ทางวัดกำลังสร้างบันไดทางขึ้น ขอเชิญทุกคนมาร่วมทำบุญกันได้เลยนะคะ ที่วัดวีระโชติธรรมาราม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ คือเป็นก๋วยเตี๋ยวแป้งบางๆห่อไส้ที่เป็นผักเป็นกุ้ยช่าย เป็นถั่วงอก เป็นไส้หวาน เป็นหน่อไม้ ส่วนน้ำซุป น้ำซุปดีมากๆ ทุกคนร้านนี้ชื่อร้านปากหม้อเจ๊พา ร้านอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราอย่าลืมมากินกันนะ และอีกหนึ่งร้านลับของอำเภอพนมสารคาม คือร้านลูกชิ้นกอไก่ วินนี่ชอบร้านนี้มากๆเลยค่ะ ลูกชิ้นของเขานะคะ ย่างเตาถ่านหอมกลิ่นควันสดใหม่ทุกออเดอร์ น้ำจิ้มของเขานะคะคือดีมากรสหวานซ่อนเปรี้ยวหอมกลิ่นกระเทียม เผ็ดกำลังดี และ signature ของร้านเขานะคะ คือ Smoky Bite ถูกมากเพียงไม้ละ 7 บาท ใครผ่านมาแถวพนมนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ เหมือนน้ำจิ้ม feel หมูกระทะค่ะ มันนัวมาก หอมมาก
ทุกคนขอขายของนิดนึงนะ และรถที่สาวๆขับไปเที่ยวในวันนี้ก็คือเจ้าคันนี้เลย Toyota Fortuner 3RD Sportivo 2.4 Sigma 4 Black Top ปี 2017 ที่มาพร้อมความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวและยังคงความหรูหราเหนือระดับ ด้วยเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรระบบขับเคลื่อน Sigma 4 ทำให้คุณได้สัมผัสถึงการขับขี่ที่เหนือชั้น ภายในหรูหราสะดวกสบายประณีตทุกรายละเอียด เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่เลดค่ะ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปร้านกาแฟไลท์เฮาส์นะคะ อีกร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งที่บอกเลยว่าผ่านพนมต้องมาเช็คอินที่นี่ค่ะ
เป็นคาเฟ่เนาะพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นคาเฟ่ค่ะบอกเลยว่าวิวสวยมากๆนะคะ ดอกไม้นี่ละลานตาที่สำคัญนะคะ มีกาแฟ signature ให้กินหลายรสชาติมากๆเลย นี่เลยนี่เลย
ไลท์เฮา
ไลท์เฮาส์นะคะ บรรยากาศภายนอกนะคะ ร่มรื่นและเต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ แล้วก็มีธารน้ำตกไหลเย็นสบายรู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ ร้านจะเป็นอาคารไม้2ชั้นนะคะ ชั้นบนนะคะ ไว้สำหรับนั่งชิลๆรับลมสบายๆค่ะ เข้ามาด้านในเจอเคาน์เตอร์สั่งอาหารเลยค่ะ มีทั้งเครื่องดื่มขนมหวานให้เลือกมากมายเลยค่ะ ครัวซองพลาดไม่ได้นะคะ อันนี้แอบชอบส่วนตัวค่ะ บรรยากาศภายในร้านสไตล์วินเทจให้ความรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลาย และยังมีตู้ถ่ายสติกเกอร์ย้อนยุค 90 ไปอีกค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันข้างใน
จ้าเอ น้องตั้งโอของเรา
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะคะ
ได้ยังเลย 2 1 1 ลูก
และอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะ ที่อยากจะแจ้งเลยคือบ้านรังนกนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าขึ้นไปถ่ายรูปที่บ้านรังนกนะคะ รู้สึกชิลสุดๆไปเลยค่ะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่เส้นถนน 304 ตำบลท่าฐาน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
มันสวยมากเลยค่ะ คือบอกเลยว่าดีอ่ะ ดีมากสำหรับ
ใช่
วิว
ใช่
ทิวทัศน์ ที่นี่จะมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ สวยๆ หลายมุมเลยนะคะ มีลมพัดเย็นๆ สบายๆ พัดผ่านตลอดเวลาเลยสำหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟ และอาหารเครื่องดื่มที่แสนอร่อย พร้อมกับนั่งริมทุ่งนา มีลมพัดผ่านเย็นๆ แนะนำที่นี่เลยนะคะ ร้านในนาโฮมคาเฟ่จ้า
นะคะสำหรับวันนี้นะคะบอกเลยว่า
ใช้เวลาคุ้มมาก
ใช่ค่ะ เปิดตัวด้วยการทำบุญนะคะ
ใช่แล้ว
ทานปากหม้อที่แสนจะอร่อยของเรานั่นเองพิเศษด้วยลูกชิ้นกอไก่อีกด้วยนะคะ
ใช่ ลูกชิ้นกอไก่เสร็จไม่พอไปต่อด้วยของเย็นๆชื่นใจ
ค่ะ ก็คือที่ไหนคะ
คาเฟ่เฮาคาเฟ่ค่ะ
โอเค
ด้วยในนาคาเฟ่ที่เราอยู่กันตรงนี้
ตรงนี้เลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้หนึ่งวันคุ้มมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว
แค่เที่ยวที่แปดริ้วจังหวัดเดียวนะคะ บอกเลยว่าครบทุกองค์ประกอบนะ
ถูกต้องค่ะแล้ววันนี้
ใช่ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกคนสนุกกันไหมเอ่ย คราวหน้า Red Car เต้นรถยนต์มือสองเกรดพรีเมียม จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีก ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจ Red Car ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อยากได้รถสวยก็โทร 088 958 8878